ดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ตอนเย็นๆยายวัลย์พามากินต้มปลาค่ะ เรามีปลาช่อนสองตัวใหญ่ๆค่ะ เราจะเอามาต้มนะคะ ต้มง่ายๆ แบบอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะ บางคนบอกว่าโอ้ยายวัลย์กินแต่ต้มปลาเพราะว่า สะไออยู่ที่นานะคะ พอไปหว่านแหแล้วได้ปลาก็เลย ต้มอย่างเดียวค่ะ ก็เลยเอามาต้มตัวใหญ่มีไข่แล้วค่ะ น้ำเดือดเดือดนะแล้วก็ใส่ข่าอ่อนลงไปด้วยค่ะ ใส่ข่าอ่อนลงไป นะคะ จะได้หอมๆแล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชีแกงง่ายๆตามอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะ พอเดือดเสร็จแล้วเราก็อันสุดท้ายใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะหอมๆค่ะ ค่ะ เครื่องก็ไม่มากมายนะคะ วันนี้มากินต้มปลากันก่อนนอนค่ะ อร่อยอร่อยต้มปลาช่อนไข่นะคะ เอามาจากนาของเราเองค่ะ แล้วก็จะมี ไข่ กับ ใบชะอมค่ะ ทอดกับชะอม ค่ะ ก่อนนอนกินข้าวให้อิ่มหนำสำราญกับยายวัลย์ก่อนนะคะ มาซดต้มปลาร้อนๆค่ะ ปลาช่อนใส่อะไรไม่มาก ค่ะ แกงตามอีสานบ้านเรานะคะ มาซดด้วยกันเลยค่ะ วันนี้เรากินกับข้าวเหนียวค่ะ กินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิม ซดน้ำแซ่บๆ รสจัดหน่อยค่ะ ทอดไข่สำหรับคนที่กินกับชะอมค่ะ ก็เลยทอดไข่มา ด้วยนะคะ ต้มปลาช่อนปลาอยู่ที่สระของเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยายวัลย์ต้มแต่ ปลาค่ะ เพราะว่ามันมีปลา ต้มนี่ง่ายที่สุดอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ได้ซดน้ำคล่องคอค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ก่อนนอนค่ะ ฝั่งต่างประเทศก็คงจะเพิ่งตื่นนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ